Record แล้ว record แล้ว ไป ไปเอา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 
อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เดือนเกี้ยวเดือน สเปเชี่ยล
เชิญชมครับ
กุญแจรถไม่มีนะ
กุญแจรถไม่มีมีกุญแจบ้าน
ตัวละครวายโยพี่เค้กครับนักเขียนเขา
มาที่คำถามต่อไป
ได้ได้ได้ที่หนึ่ง
และนี่คือความผมมี
เกมมาให้เล่นนะครับ
สามสองหนึ่งจับเวลา
โอ้โห
นับหนึ่งกันไหม เมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้